เป็นเรื่องในดินแดนของเมืองปาเดโซนะคะ ใครจะเป็นคุณลุงซานตาคลอส เข้าห้องได้เลยค่ะ ใครจะเป็นกวางคะกวาง อันนี้เป็นแก๊งตุ๊กตาหิมะนะคะอีกคนนึง ขออีกคนนึงค่ะเด็กๆ ขอเป็นผู้หญิงได้ไหมผู้หญิง รู้หรือยังว่าจะให้เป็นอะไร
แซนตี้
มาแล้ว
แซนตี้
เดี๋ยวจะแนะนำตัวละครก่อนนะคะ
แซนตี้แซน
เมืองนี้เป็นเมืองชื่อว่าเมืองปาเรโซจะมีคุณลุงซานตาคลอสเป็นผู้ครองเมืองเด็กๆคิดว่าคุณลุงเข้าใจดีไหมคะ ใจดีไหม ใจดี ลูกคนของเขาก็ได้แก่เนี่ยค่ะแก๊งตุ๊กตาหิมะ มีคนนี้คนนี้แล้วก็มีคุณลุง ส่วนนี่คือกวางเรนเดียร์สาวสวยนะคะนางเอกของเรา และนี่ให้ทายซิว่าเพื่อนจะเป็นอะไร
แซนตี้
อันนี้ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะ บทบาทของการเป็นนักแสดงที่ดีต้องทำยังไงคะ แสดงตามที่ครูเล่าเรื่องไปถูกไหมและทีนี้เพื่อนๆที่เป็นผู้ชมต้องทำยังไงบ้างคะ อะไรนะคะ ฟังตั้งใจชมแล้วก็ให้กำลังใจ เพื่อนนะคะ เริ่มแรกนะคะ ทุกคนกระจายออกก่อนค่ะณเมืองปาเรโซ มีคุณลุงซานต้าผู้ใจดีเป็นผู้ครองเมือง แต่สมาชิกเมืองนี้เนี่ยเขาไม่ค่อยจะกินไส้กันเลยเพราะอะไรเด็กๆพอจะทราบไหมคะ ลองทายสิ อะไรนะคะ ไม่ทราบอ่ะเพราะว่าเมืองนี้นะคะมันไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์ ผู้คนในเมืองเขาก็เลยต้องแบบว่าแข่งแย่งชิงอาหารกัน มีอยู่วันหนึ่งค่ะ กวางแสนสวยของเรานะคะเดินเขาเดินออกหาอาหารตามปกติเลย เดิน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  เดิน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 หมุนหมุนหมุนเดินซ้ายเดินขวา ปรากฏว่าเขาไปเจอกับกองอาหารกองใหญ่เลยค่ะปุ๊บ ทีนี้เขาก็ดีใจเพราะว่าเขาไปเจออาหารกองใหญ่มาก เด็กๆเดี๋ยวถอยไปอีกนิดนึงนะคะ เจออาหารกองใหญ่ต้องทำยังไงคะดีใจไหม ดีใจดีใจตื่นเต้นทีนี้เขาก็เลยทยอยค่ะทยอยขนอาหารกลับไปยังที่พักของเขา อ่ะขนอาหารทำยังไง อ่ะเดิน อ่ะขนอาหาร คุณลุงนั่งพักก่อนได้นะคะ อ่ะเขาก็ขนขนขนแต่เขายังรู้สึกว่าไม่เพียงพอค่ะเขายังไม่พอเขากลับมาหาใหม่อีกครั้งหนึ่งมาที่เดิมเลยค่ะ ปึ๊บหนูคิดว่าเขาจะโชคดีเหมือนครั้งแรกไหมคะ ไม่เขาคงไม่โชคดีเหมือนครั้งแรกถูกไหมปรากฏว่าคราวนี้ค่ะอาหารมันหายากมากเลย ปึ๊บเขาก็เลยเดินอีกครั้งอ่ะเดิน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 หาอาหารอ่ะทำท่าสดๆหาอาหารด้วย อาหารหาอีกหาอีก ปึ๊บเขารู้สึกเหนื่อย อ่ะนั่งพักสักหน่อยสิ อ่ะนั่งพักอ่ะหายเหนื่อยแล้วใจฮึดสู้อีกครั้งหนึ่งค่ะเขาจะหาอีกครั้งหนึ่งตั้งใจว่า ลองอีกสักตั้งนะถ้าไม่ได้ก็จะกลับเลย ปึ๊บปรากฏว่าเขาไปเจอกับ พิซซ่า ไปเจอกับพิซซ่าจำนวนมากเขาก็เลยด้วยความหิวโหยและความเหนื่อยของเขานะคะเขาก็เลยทานพิซซ่าไปทานพิซซ่า ทำท่ายังไงเอ่ยอาหารพิซซ่าให้เพื่อนดูหน่อยสิ ทานระหว่างนั้นนะคะมี แก๊งตุ๊กตาหิมะ3 ตัว เขาได้ซุ่มดูเหตุการณ์อยู่ตั้งแต่ตอนที่กวางคนนี้เนี่ยได้ขนอาหารกลับไปแล้วนะคะเขาก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะเขาก็ได้กลับไปเยอะแล้วนี่แล้วทำไม ถึงยังมานั่งกินแบบ อีกเยอะแยะเลยอะค่ะ เขาก็เลยเข้าไปหากวางเรนเดียร์เดินเข้าไปหาซิเข้าไปหาซิ ปึ๊บ ลองทายซิว่าเขาจะพูดว่าอะไร ขอหน่อย นี่เจ้ากวางเจ้าก็ได้อาหารกลับไปเยอะแล้วอ่ะขอแบ่งข้าบ้างได้ไหมพวกข้าก็หิวเหมือนกัน ทำท่าพูดหนูเอียงข้างเลยค่ะเดี๋ยวเพื่อนไม่เห็น หนูคิดว่ากวางเขาจะแบ่งเพื่อนไหมคะ ไม่ เขาบอกว่าเนี่ยมันเหลือแค่ถาดเดียวแล้วอ่ะข้าจะแบ่งยังไง ก็เลยมีตุ๊กตาตัวหนึ่งค่ะเขาเสนอไอเดียว่าพวกเรามีกันอยู่สี่อะไรดี สี่ตัวหรือสี่ คนอ่ะ งั้นเราก็แบ่งให้กันคนละส่วนสิหนูคิดว่ากวางเขาจะยอมไหมคะ ไม่ยอมปึ๊บ ตุ๊กตาหิมะเขาก็เลยโกรธที่กวางเนี่ยใจดำกับพวกเขาได้ไปเยอะแล้วทานก็เยอะแล้วแต่ไม่ยอมแบ่งเพื่อน เขาก็เลยเป่าประกาศไปทั่วเมืองเลยค่ะว่าเนี่ยนะถ้าคนใดมีอาหารเยอะๆเนี่ยหรือว่าพบเจออาหารมากมายก็ไม่ต้องแบ่งให้เจ้ากวางนี่หรอกนะเพราะเจ้าเนี่ยใจดำมากเลยอ่ะแล้งน้ำใจกับพวกข้ามาก จากนั้นเขาก็แยกย้ายกันไป หลายวันต่อมา สาวกวางของเราก็ออกอาหารเหมือนเดิม ออกหาอาหารเหมือนเดิม ปึ๊บ ขนอาหารกลับบ้าน แล้วก็มีตุ๊กตาหิมะเนี่ยนะคะเขาก็ยังคงสงสัยเหมือนเดิมว่าเอ๊ะ เอาไปทำอะไรเยอะแยะนะแล้วไม่แบ่งใครเลย เขาก็เลยได้แอบตามไปอ่ะมีตุ๊กตาหิมะตัวนึงตามเพื่อนไปค่ะตาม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 ไปดูสิตามไปดูตามไปดูคุณลุงมานี่ก่อน คุณลุงมานี่ อ่ะ หนู นั่งตรงนี้ก่อน ไม่ใช่ นั่งตรงนี้ก่อน นี่แอบตามมาแอบตามมาก็เลยได้เห็นว่า แท้ที่จริงแล้วอะค่ะกวางเนี่ยเขาเอาอาหารมาฝากคุณยายกวางด้วยซึ่งคุณยายกวางเนี่ยหนูคิดว่าสุขภาพความเป็นคุณยายเขาจะแข็งแรงดีไหมคะ
ไม่ใช่
ไม่แข็งแรง เขาก็ไม่สบายด้วยก็เลยไม่มีกำลังที่จะออกไปหาอาหาร กวางน้อยเนี่ยแหละค่ะก็เลยเอาอาหารมาแบ่งให้คุณยายด้วยปึ๊บ ตุ๊กตาหิมะเห็นใช่ไหมคะเขาก็เลยอ๋อ เข้าใจแล้วว่าทำไมถึงไม่แบ่งไป แล้วก็เอากลับมาคนเดียว เขาก็เลยรู้สึกผิดในใจว่าเขาเคยต่อว่าให้กวางอะค่ะว่า แล้งน้ำใจทีนี้เขาก็เลยไปบอกกับเพื่อนๆอ่ะเดินไปอ่ะไปบอกกับเพื่อนๆสิ เอาไปบอกกับเพื่อนๆว่าที่ข้าเคยพูดไปอะนะมันไม่ใช่ความจริงเลย ที่จริงแล้วอะเจ้ากวางน่ะเอาอาหารไปให้คุณยายต่างหาก เด็กๆคิดว่าตุ๊กตาหิมะเหล่านี้เขาจะรู้สึกยังไงคะ
บี
อะไรนะคะ
บี
ฮะ
บี
รู้สึกผิดปึ๊บแล้วหนูคิดว่าเขาจะทำยังไงต่อ
ขอโทษ
จะขอโทษอะไรทำยังไง เดิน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  อะไรลองพูดสิ ทีนี้ หลังจากนั้นค่ะ เวลาที่เขาพบเจออาหาร เขาก็จะเก็บไว้ส่วนหนึ่งเพื่อเอามาแบ่งสาวกวางด้วย เพื่อที่สาวกวางจะได้เอามาให้คุณยายอีกต่อไปนะคะกวางเขาก็เลยซาบซึ้งน้ำใจที่ครั้งหนึ่งเนี่ย เขาเคยแบบเขารู้สึกว่า เพื่อน แบบพูดแรงกับเขาใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเขาก็จิตใจดีนะเขามีเมตตาต่อกวาง เขาก็เลยแบ่งพิซซ่าให้เพื่อนบ้างเพราะว่าครั้งหนึ่งอะค่ะเพื่อนเคยขอแต่เขาไม่ให้ครั้งนี้เขามีเยอะแล้วเขาก็เลยแบ่งให้เพื่อนบ้างอ่ะแบ่งพิซซ่าให้เพื่อนสิคะ อ่ะผู้แสดงหันหน้ามาหน่อยเร็ว ทีนี้ คุณลุงซานต้าค่ะ เขาเห็นว่าลูกเมืองของเขาเนี่ย ไม่ทะเลาะกันเหมือนเดิมแล้วนะคะแบบมีน้ำใจต่อกัน รู้จักแบ่งปันกันมากขึ้นเขาก็เลยเสกให้เมืองนี้ค่ะคุณลุงซานต้าเสกเมืองหน่อยสิคะให้เมืองนี้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหาร อ่ะหนึ่ง สองสาม นี่ทีนี้ผู้คนในเมืองก็ไม่ต้องแข่งแย่งกันอีกแล้วนะคะ ขอบคุณนักแสดงทุกคนค่ะ เด็กๆคะ มันเป็นรูเล็กไปใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ เด็กๆ สัมภาษณ์นิดนึงค่ะ จากนิทานเราได้ข้อคิดว่าอะไรบ้างคะ เป็นยังไง ตอนแรกตุ๊กตาหิมะเขาวาดรูปยังไงคะ ใจดำแต่ที่จริงแล้วเขาใจดำไหม ไม่เลยเขาทำเพื่อใครคะ คุณยายเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นนะคะมันเป็นแค่ด้านด้านเดียวข้อมูลเพียงด้านเดียว เราไม่ควรที่จะไปตัดสินเขาในตอนนั้นเลยนะคะ แล้วก็ การที่เขารู้จักแบ่งปันนะคะเขาจะได้อะไรกลับมาบ้าง อย่างเช่น มิตรภาพไง มิตรภาพแล้วก็การช่วยเหลือ ในมุมของเด็กๆใครเคยเป็นเหมือนตุ๊กตาหิมะบ้างคะ ใครอยากเล่าใครอยากเล่า อะชุบ หนูออกมาเลย เล่าให้เพื่อนฟังหน่อยค่ะ
ตอนเด็กๆเพื่อนหนูเอาตังค์ไป บ้านหนูก็ไปซื้อขนม ขนม100 5 บาทมาคืนหนู เพื่อนสามคนก็บอกว่าอยากให้เล่นกันอยากไปด้วยกัน
ค่ะ
ใจดำใจทำไมใจดำจังไม่
แป๊บนึงนะคะเพื่อนๆได้ยินอนัญญาพูดไหมคะ
ตอนเด็กๆใช่ไหมคะ หนูเอาตังค์ไป30 บาท หนูซื้อขนมเลไป4 ห่อ แล้วทีนี้เพื่อนสามคนก็บอกว่า มีขนมอยู่4 ห่อก็แบ่งให้เราคนละห่อก็ได้ แล้วอีกห่อนึงก็ให้แกกิน แต่หนูบอกว่าไม่ได้หรอกเราไม่ให้ แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าทำไมใจดำจังไม่คุยด้วยแล้ว แล้วทีนี้หนูก็เดินไปที่ห้องแบบ เลิกเรียนมาหนูก็แบบเพื่อนอยู่ดีๆหนูก็แบบมันมีใครเดินตามแต่หนูก็ไม่คิดอะไร แล้วทีนี้หนูก็เดินกลับบ้าน ทีนี้หนูก็เอาไปให้น้อง น้องแบบที่แบบอยู่ข้างทางแบบขอทานอะไรพวกเนี้ยแล้วก็เอาไปให้ แล้วเพื่อนก็บอกว่าแต่เพื่อนก็เห็นเราดีสามคนเลยแล้วเขาก็มาขอโทษว่าเราขอโทษนะที่พูดกับเธอแบบนี้ เขาก็เลยแบ่งขนมที่ซื้อจากโรงเรียนมาเหลือไว้ก็เลยเอามาให้หนูเอาไปให้เด็กคนนั้น ค่ะ
แล้วหนู รู้สึกยังไงกับเหตุการณ์ครั้งนั้น
แบบตอนแรกหนูก็แบบเขาแบบแต่ไม่ดีจังแบบทำไมต้องมาว่าเราแบบ แต่พอหลังมาแล้วก็แบบว่าที่จริงแล้วเขาก็จริงใจกับคนตรงไปตรงมาอะไรพวกนี้
มีเพื่อนคนไหนอยากเล่าอีกไหมคะ มีไหมเอ่ย มีไหม อ๋อไม่มีฟังแล้วหนูรู้สึกยังไงกับเรื่องเล่าของเพื่อนคะ ว่ายังไงนะดังๆหน่อย ซาบซึ้งใจ แล้วมาจากนิทานของเรานะคะ ถ้าเป็นหนู พิซซ่าหนึ่งถาดเนี่ยค่ะหนูจะแบ่งยังไงคะให้คนจำนวน4 คน
คนละ
คนละส่วน อันไหนใครอยากลองออกมาแบ่งให้ดูได้ไหมคะ ขอตัวแทนหนึ่งคนค่ะ ได้ค่ะ ไหนลองจำลองพิซซ่าให้ครูดูหน่อยสิ ตรงนี้ว่างๆเลยนะ ใช่ค่ะ นี่ หน้าอะไรคะเนี่ย สี่คนแบ่งยังไง ได้สองคนนะ นี่ แต่ละคนจะได้เป็นกี่ชิ้นคะ หนึ่งชิ้น จากทั้งหมดกี่ชิ้น สี่ชิ้นเราจะเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่ายังไงคะ เศษ1/4อนัญญาลองเขียนให้เพื่อนๆดูหน่อยค่ะ เขียนฝั่งนี้ก็ได้ นี่เขียนมานิดนึงค่ะ เศษส่วนนี้อ่านว่ายังไงคะ เศษ1/4ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างพิซซ่าของครูนะคะหนึ่งถาดถ้าจะ บ่งให้4คนครูก็จะแบ่งออกเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ แต่ละคนก็จะได้รับไป นี่1ชิ้น คนที่2ก็ได้อีก1ชิ้น คนที่3 1ชิ้นเหมือนกัน และคนที่4 1ชิ้นพอดีไหมคะ แบ่งพอดีไหม ให้เด็กๆจับคู่นะคะ2คน จับคู่ กติกามีอยู่ว่า ครูจะมีสถานการณ์มาให้2สถานการณ์ สถานการณ์ละ10คะแนน เราจะทำทีละอย่าง ถ้าคู่ไหนทำเสร็จแล้วให้หนูชูมือขึ้นแล้วพูดว่าเย่ดังๆทีเดียวพอนะคะ ทีเดียวพอ แล้วก็รับไป10คะแนน ใครได้เยอะ คู่ไหนได้เยอะสุดเราก็จะชนะไปนะคะ
อันเนี้ยลูกถ้าเราเพิ่มอีกนิดเดียวมันจะขยับไปขั้นสูงเลยอะให้เขาแบบมันจะแต่งโจทย์ด้วยนะลูก เออแต่งโจทย์โดยใช้ตัวเลขที่แบบมันจะแล้วได้แบ่งปันเพราะนั้นมันจะไม่เนียนกริบเลยลูก
ไหนดูซิแปะหรือยังคะ พี่กวางยังบอกว่าอยากให้เด็กๆเนี่ยเป็นผู้แบ่งนะคะ เป็นผู้จัดสรรพิซซ่า8ชิ้นเนี่ย ให้เด็กๆ4คนนะดูซิว่าแต่ละคนจะได้รับพิซซ่าคนละกี่ชิ้นค่ะ2ชิ้นเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่ายังไงหนูเขียนไว้ข้างหลังเลยนะคะ
เย่
อันนี้จะเป็นตัวอย่างพิซซ่าของครูค่ะ1ถาดครูแบ่งเป็น8ชิ้นได้แบบนี้1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ อะไรนะคะ โอ้โห แบ่งได้เยอะจัง4คนครับแบ่งให้4คน เศษ2ส่วน4ใครได้แล้วยกมือค่ะ โอเค10คะแนน
นี่มันต้องเอาวันนี้ถึงมันจะบรรลุพิซซ่า
ค่ะเสร็จแล้วหนูช่วยกันระบายสีนะคะ ถ้าเสร็จแล้วให้หนูเอามาใส่กล่องนี้นะคะคุณจะวางไว้ตรงนี้นะ